เหนียวนะ ที่เก็บแบบ แบกให้ นี่ชิม โมจิย่าง
อ๋อ นี่เองเป็นคนคอยเก็บภาพ
หือ เดี๋ยวจะเอาไปประกอบ
เฮ้ยไอ้นี่เรากินเพราะหิวนะ
ไม่ว่าอะไร
เนี่ยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยนะ ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่การ ชอบการกินการซื้อการจับจ่ายโทษมันไม่ได้เกิดจากตรงนั้น โทษมันเกิดจากยางต่างหาก ข้างในมียาง ยางก็คือยางแหละแต่ถ้าไม่มียางอย่างเงี้ย เรามาต่างประเทศนะกำลังทรัพย์เราก็มีแสวงหามาได้โดยชอบธรรมไม่ลำบากเดือดร้อนอะไรก็จับจ่ายใช้สอยไปแต่ยางไม่มี แล้วเป็นของฝากของอะไรด้วยอันนี้ท่านบอกว่าปราศจากโทษ มันฝ่ามือที่ไม่มีแผลนะเอายาพิษมาโรยมันก็ไม่ได้รับโทษจากยาพิษ นะ แต่ถ้ามันมียางอยู่ข้างในอย่างเงี้ยนะ ฝ่ามือก็มีแผลด้วยมันก็โรยด้วยยาพิษด้วยบางที ซื้อมาซื้อไปจ่ายมาจ่ายไปเขาเรียกว่าเป็นความบ้าเฉยๆบ้าชอบบ้ากินบ้าเที่ยวซื้อไปแล้วก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้ฝากอะไรก็ไปก็กองกองซุกๆไว้ แต่ว่าบางทีก็จับจ่ายด้วยตัณหามานะทิฏฐิมานะก็มี เช่น ไปถามว่านี่ราคาเท่าไหร่โอ้ยน้ำหน้าอย่างคุณไม่มีทางซื้อได้หรอกเนี่ยก็เกิดมันอัตราตัวมาปุ๊บผมเปลี่ยนจะทั้งร้านเท่าไหร่ซื้อแม่งทั้งหมู่บ้านเลยสมมติอย่างเงี้ยเกิดอัตราก็นำไปกู้ยืมสินขึ้นมาเป็นไปได้ไง ซื้อด้วยตัณหามานะทิฏฐินะเป็นไปได้นะบ้ากินบ้าชอบบ้าเที่ยว ปัญหาจะเกิดจากยางถ้าไม่มียางแล้วเนี่ยนะก็ดำเนินชีวิตตามปกติ ไม่มีโทษแต่อย่างใด แต่ตามสูตรที่ท่านว่าเนี่ย เพราะมีความทุกข์จึงเกิดความเพลิดเพลิน สนุกสนานรื่นเริงบันเทิง เพราะทุกข์นะเป็นเหตุเป็นปัจจัยบีบคั้นให้มีกิจกรรมในการบันเทิงรื่นเริงสนุกสนานแล้วเพราะรื่นเริงสนุกสนานเพราะเพลิดเพลินจึงเกิดความทุกข์ แล้วเพราะทุกข์จึงเพลิดเพลินสนุกสนานแล้วเพราะสนุกสนานจึงเกิดความทุกข์หลังจากนั้นไง after ขึ้นมานี้เพราะทุกข์จึงอยู่เฉยๆอยู่กับตัวเองอยู่คนเดียวไม่ได้จึงหากิจกรรมบางอย่าง วิถีชีวิตคนอีสานอย่างเงี้ยมันลำบากแล้นแค้นอดอยากทุกเวลาร้องไห้มันแล้งก็เลยหากิจกรรมที่มันจะมาบรรเทาจิตใจของผู้คนไม่ให้มันเศร้าหมองหดหู่ห่อเหี่ยวไปกับภาวะอย่างนั้นก็เลยมีหมอลำเป่าแคนรื่นเริงดีดสีตีเป่าประเพณีต่างๆขึ้นมาเพราะทุกข์จึงเกิดความเพลินแล้วเพลินแล้วเนี่ยสุดท้ายมันก็หนีทุกข์ไม่ได้มันก็ทุกข์เหมือนเดิมไงเนี่ยมันเป็นอัศจรรย์เนี่ยเพราะทุกข์นะจึงเกิดความเพลินจึงเกิดนันที่รื่นเริงสนุกสนานเพราะสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงเพลินจึงเป็นวงจรของความทุกข์เพราะอย่างมันต้องใช้เงินและมีกิจกรรมในหลายอย่างแล้วด้วยความที่เราก็ไม่พร้อมอยู่แล้วนะ เพราะไม่ทุกข์จึงไม่เพลิน ไม่เพลิน ไม่ได้สนุกสนานแต่มีได้ไหมเป็นศิลปะวัฒนธรรมเป็นปัญญาภูมิปัญญา เช่นการเล่นก็จะออกมาเสริมปัญญาใช่ไหมอาจจะมีแต่ว่าเสริมปัญญาละครเป็นเพลงเป็นอะไรต่างๆภูมิปัญญาเช่นทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมายเหลือเพียงกินคอนสาบควายแล้วก็ว่านไปแม้แต่เพลงที่แต่งมาหนังละครก็จะมาแบบหนึ่งถ่ายทอดวิถีแล้วก็จะยกนำเสนออะไรก็ว่านไปนำเสนอเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องประวัติศาสตร์เพลงประวัติศาสตร์ก็มีหรือว่าเพลงเรื่องของอะไรต่างๆเห็นชีวิตอะไรก็ว่านไปตามนั้นนะแต่ไม่ใช่เพื่อยอมให้คนเนี่ยเกิดการจับวุธขึ้นมาแบ่งแยกแตกสามัคคีกันในชาติจนถึงขั้นแบบฆ่าฟันกันหรืออะไรต่ออะไรหรือรักชาติหนึ่งก็เกลียดอีกชาติหนึ่งปลุกเร้าให้เกิดความรักชาติแล้วก็ไปเกลียดชาติอื่นอะไรแบบนี้มันก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง ฉะนั้นถ้าก็จะธรรมะในศิลปะของการใช้ชีวิตเนี่ยมันจะใช้ชีวิตแบบง่ายมากเลย แล้วจะไม่ขวางโลกแล้วจะไม่ว่าใครไม่ว่าใครแต่ถ้ามีโอกาสก็จะนำเสนอเล่าสู่เขาฟังว่าอะไรเป็นอะไรตามพุทธวิธีเนี่ยเขาฟังไปก็อ๋ออย่างนี้ปุ๊บเขาก็ตรึกขึ้นมาแล้วเขาก็จะลองไปใช้ชีวิตปกตินะแต่เขาก็จะคอยดูยางข้างในด้วย ใช้ไปกินไปชอบไปแล้วก็ดูว่ายางเป็นยังไงบ้าง เห็นแล้วอ๋อเห็นแล้วยางก็ไม่เสถียรหรอกบางทียางก็บางครั้งก็มากบางครั้งก็น้อยใช่ไหมเขาก็เห็นเขาเองไงนะบางอย่างแล้วก็ดูไปดูไปดูไป ต่อไปยางมันจะไม่ยืดยางมันจะหดหดสุดท้ายยางหรือกาวหมดมันเสื่อมคุณภาพ หมดคุณภาพของยางก็กลายเป็นแบบแค่น้ำเนี่ยธรรมดาเลย
อืม
นะ เป็น ปลาที่ไม่ติดเบ็ดกินเหยื่อไปไม่ติดเบ็ด เป็น เนื้อเป็นกวางเป็นเก้ง นอนทับบนบ่วงแต่ไม่ติดบ่วง อยู่ในโลกไม่ติดโลก พระอรหันต์ทั้งหลายพระพุทธเจ้าจะอยู่ในโลกอยู่ปกติ ไม่ติด เป็นนางน้ำมันยอมไม่ติด วิมุตติวิมุตติก็คือแบบนี้ ไม่ใช่ไปเลยนะวิมุตติไม่ใช่ไปเลยนะวิมุตติคือยังอยู่อย่างนี้แหละ อยู่แต่ว่าหมดยางวิมุตติหมายถึงหมดยาง ไม่ใช่ไปโลกปฏิเสธโลกไม่เอากับโลกเก็บตัวไม่สนใจใครไม่พบผู้คนอยู่ในถ้ำในป่าอย่างเดียว อันนั้นมุดเฉยมอม้าสระอุดอเด็กอันนั้นมุด
มุดรู
แต่ไม่ใช่มอม้าสระอุตอเต่าแล้วก็ตอเต่าตัวหนึ่งสระอิ ไม่ใช่วิมุตติเป็นมุดมุดดอเด็กมุดเข้าไปมุดเข้าไป
ซื้อได้ครับ
คิดแคทภูเขาไฟฟูจิ
โอ้โห ภูเขาไฟฟูจิมีรสชาติด้วยเหรอ
นี่ไง หาซื้อได้ที่นี่ที่เดียว
อืม
อือหือ
ยากนะกับคนที่จะ วิมุตติจริงๆคนที่จะพ้นโลกจริงอ่ะส่วนมากมันก็ติดโลกเป็นความเพลินเป็นนันทิอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย จองก็เลยบอกว่า บางคนก็เลยพยายามทำไม่ให้มันเพลิน ไม่ให้เกิดความเพลินไม่ให้เกิดราคะไม่ให้เกิดนันทิไม่ให้เกิดกาม แต่จริงๆแล้วในสูตรของการปฏิบัติเนี่ย ไม่ต้องหรอกก็คือปล่อยไปตามปกติ ให้ความเพลินมันเกิดขึ้นนันทิมันเกิดขึ้น แล้วก็เห็นเรารู้จักแล้วก็สังเกต นะแล้วต่อไปมันจะเห็นอาทีนวะของความเพลินเห็นโทษของความเพลินเห็นโทษของนันทิเห็นโทษของความพอใจว่ามันจะต่อเป็นภพเป็นชาติว่าเราสงสารสังสารวัฏจะหมุนไปหมุนไปหมุนไปแล้วปัญญามันจะเกิดจากการเห็น ต้นคือนันทิคือความเพลินแต่ถ้าเราไปบังคับไม่ให้เกิดความเพลินไม่ให้เกิดนันทิเสร็จแล้ว เมื่อสิ่งนี้ไม่เกิดขึ้นสิ่งนี้ต่อไปจึงขั้นปัญญาที่เราจะเห็นโทษของนันทิมันก็ไม่เกิดขึ้นฉันใช้ชีวิตปกติเพลินไปเลยหลั่นล้าไปตามปกติแล้วก็สังเกตแล้วก็รู้ทันความเพลินเห็นความเพลินเห็นมาเห็นไปดูมันไปปุ๊บมันจะเห็นว่าความเพลินเป็นภัยใหญ่ แค่เพลินอย่างเดียวเนี่ยสังสารวัฏหมุนจืดยาวเป็นถึงอุปายาสะนู่นน่ะภพชาติเกิดแล้วจะหาที่สิ้นสุดไม่ได้เห็นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นปุ๊บเขาเรียกว่าเห็นอาทีนวะของความเพลินเมื่อเห็นอาทีนวะปุ๊บแล้วเนี่ยปัญญาเกิด ปัญญาเปิดต่อไปจะไม่มีอารมณ์เพลินพอเพลินปุ๊บมันจะมาตัดมันจะเพลินสั้นลงสั้นลงคืออารมณ์เพลินจะไม่มีเพราะมันเห็นโทษของความเพลินไง เพลินอยู่แต่ว่ามันจะเพลินสั้นลงสั้นลงต่อมาที่ท่านบอกว่าอินทรีย์ภาวนาเชลคือดูกระพริบตาเนี่ยพอความเพลินเกิดขึ้นปุ๊บมันตรึกขึ้นมาปัญญามีข้อมูลมาเนี่ยมันก็จะ ตัดละได้ไวเลย เพราะมันเห็นโทษว่าวัฏสงสารมันหมุนแล้วก็เห็นโทษของภพของชาติของสิ่งที่มันหาที่สุดไม่ได้จนน้ำตาไหลมาหลายภพหลายชาติอย่างเงี้ยนะ สุดท้ายปุ๊บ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 อย่างเงี้ยใช่ไหมนะแล้วจนกว่าอริยมรรคจะเกิดจึงจะไม่มีความเพลินเลย ถ้าอริยมรรคจะไม่เกิดเองก็มีแต่มันจะเห็นปุ๊บเราก็ตัดเลยเห็นปุ๊บเราก็ตัดเลย ระดับปกติบนวิถีจิตมันมีแค่การตัดมีแต่เครื่องตัด เครื่องชำระล้างปหานะอย่างนั้นนะมันยังไม่มีเป็นหน้าที่ของอริยมรรคขั้นต่างๆอนุสัยอาสวะอย่างเงี้ยความเพลินมันก็เป็นอาสวะความเคยชินชินที่จะเกิดกามาราคานุสัยชินเห็นปุ๊บก็ชอบทันทีได้ยินปุ๊บก็ชอบทันทีใช่ไหมเห็นอะไรก็เดินเข้าไปโดยธรรมชาติอย่างเงี้ย เห็นป้ายเสื้อปุ๊บเห็นเสื้อผ้าพรจากที่เคยสั่งสมมาสัญญาเป็นร้อยๆไม่รู้กี่ภพกี่ชาติเห็นปุ๊บบางทีขาไปเองนึกออกไหม สมมติอย่างเงี้ยนี่คือเป็นอาสวะเหมือนกันนะเป็นอนุสัยเป็นความเคยชินของทางตาทางหูเป็นกามาราคานุสัยอย่างเงี้ย หรือบางทีใครด่ามาก็ทำไมไม่ถูกใจปุ๊บก็ปฏิฆานุสัยก็ทันทีเลยปุ๊บมองก็มองได้ถลึงเจ้าได้โทสะเลยวาจาได้พูดก็ทันทีเลยมีอะไรอะไรเงี้ยใช่ไหมไปอย่างเงี้ยทันทีเลยนี่ก็เป็นอาสวะ เป็นเรื่องปกตินะฉะนั้นบนวิถีจิตเนี่ยมันปหานะไม่ได้ก็คือให้มันเกิดแล้วก็คอยสังเกตตามแม้แต่ด่าไปแล้วเผลอไปแล้วเพลินไปแล้วแล้วก็มีกล้องวงจรถ่ายไปด้วย เหมือนพี่เจี๊ยบเนี่ยเข้าไปช้อปปิ้งแต่ละร้านใช่ไหมหรือคุณจันหรือว่าคุณนิชภาเนี้ยทีมงานก็ถ่ายไว้ตลอดแล้วเสร็จจากนี้ปุ๊บแล้วกลับไปก็มาฉายให้ดูแล้วเราก็นั่งดูตัวเองโอ้แต่ละแห่งพอรถจอดปุ๊บเราไปไหนทำอะไรอากัปกิริยาเป็นยังไงพูดกับคนขายยังไงอาการกิริยาที่เราหลั่นล้านู่นเป็นยังไงปุ๊บมันต้องดูเองเลยแล้วก็ปัญญาก็เกิดทีหลังถึงจะช้าไปหน่อยแต่ก็คุ้มถ้าได้เห็นนะ สาระคือถ้าได้เห็นถึงจะช้าไปหน่อยก็คุ้มแต่ถ้าไม่เห็นเลยเนี่ย ใช่บางทีก็คือไปฉายแล้วก็ดูตัวเองทีหลังไงดูมาดูไปปุ๊บตอนที่เราดูมันไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นใช่ไหมมันก็มีกุศลพอสมควรไงมีสติสมาธิความตั้งมั่นปุ๊บ โอ้เราเป็นอย่างนี้เนาะเราเป็นยังไง แล้วทุกคนก็พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองอยู่แล้วเนี่ยคาข้างนอกไปเมื่อไปอีก เจอสิ่งแวดล้อมอย่างนั้นอย่างนั้นอีกมันจะมีเขาเรียกว่าสติจะเกิดขึ้นมาเอง เครื่องระลึกหรือกุศลจะขึ้นมาเอง จะก้าวไปเห็นปุ๊บที่มันจะมีภาวะอีกแบบหนึ่ง มันจะสั้นลงสั้นลงมีเนี่ยแล้วบ่อยๆบ่อยๆอย่างเงี้ยใช่ไหมต่อไปจะเป็นปกติเลย ถึงไปก็เดินไปไปเห็นนะเจรจาพาดีปกติจับจ่ายซื้ออะไรก็ปกติแล้วก็ให้ ปกติเลย ใช่ไหมไม่ใช่ให้หนีให้อีกแบบนึงไม่ใช่นะ มันจะ ปกติดีมากเลย
แต่พยายามไม่ให้เพลินกับ ไม่เพลินเองก็ไม่เหมือนกันเลยนะ
ไม่ต้องพยายามตามสูตรอะมันต้องเพลินไง
บางคนพยายามจะไม่เพลินนะ
ตามสูตรคือมันต้องเห็นความเพลิน
นะ
แล้วความเพลินเนี่ยเป็นปัจจัยส่งต่อไปยังไงเห็นเป็นปัจจัยการแล้วมันดีหรือไม่ดีมันมีโทษขนาดไหนเห็นโทษเห็นความเพลินเห็นความไหลสังสารวัฏหมุนไปภพเกิดชาติเกิดอุปายาสะเกิดวงจรหมุนติ้วๆภพในภพใหญ่ เมื่อเห็นอาทีนะว่าไงเห็นโทษแห่งความเพลินแล้วเนี่ย
ครับ
มันจะเกิดภาวะอีกแบบหนึ่งเกิดปัญญาขึ้นมาแล้วต่อไปต่อไปเมื่อเพลินปุ๊บมันจะมีการตัด ก็เท่านั้นเนี่ยง่ายมากเลย ถ้าไปบังคับให้เพลินมันก็กลายเป็นภาวะอีกแบบเป็นวิภวตัณหาอีก
ฮะ ครับ
คุณหนีไม่พ้นตัณหา แล้วชีวิตคุณจะเป็นยังไงคุณก็ไม่เป็นธรรมชาติคุณก็ไม่มีเป็นมนุษย์คล้ายๆมนุษย์หุ่นยนต์เลยทีเนี้ย
ฮะ
ใช่ไหมเขาขำก็ไม่ขำ
ใช่
ก็ไปนั่งเครียดนั่งเพ่งแล้วก็ไปเพ่งโทษชาวบ้านเขาอีกเงี้ย ใช่ไหมพวกนี้ไร้สาระไร้แก่นสารสู้เราไม่ได้ เรามานั่ง มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งก็เป็นส่วนเกินของสังคม
ปิดตาปิดหูปิดจมูก
ก็เข้ากับโลกไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
โลกก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากเราเราก็ โลกก็มองอีกแบบนึงก็ไม่ดีเราก็ช่วยโลกไม่ได้เพราะโลกเขาปฏิเสธเราอะ